เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับคุณผู้ชมครับทำเอาบรรดาแฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยโอ้โหงงเลยแล้วคนก็บอกเกิดอะไรขึ้นทะเลาะกันหรือเปล่านะ ความสัมพันธ์สั่นคลอนหรือไม่เนี่ยนะครับสำหรับจ๊ะนงผณีมหาดไทยครับเดือดเลยครับมีการโพสต์กลางโซเชียลฟาดคนที่เข้ามาถามหาแฟนหนุ่มอย่างพี่แจ็คธนพลเนี่ยนะครับ พี่จ๊ะบอกว่าไม่ต้องมาถามแล้วว่าคนนี้ไปไหนแล้วก็ไม่ต้องสงสัยด้วยเดี๋ยวมีอะไรเนี่ยจะบอกเองนี่โอ้โหฉุนมาจากไหนไม่รู้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ครับจ๊ะนงผณีโพสต์ Facebook ครับบอกว่าเรื่องความรัก มันเป็นเรื่องของคนสองคน ขอเลยค่ะ ต่อไปนี้ไม่ต้องถามว่าคนนี้ไปไหนเดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลย ไม่ต้องสงสัยเดี๋ยวมีอะไรจะบอกเองค่ะ นอกจากนี้นะครับพี่จ๊ะยังโพสต์อีกว่าขอบคุณที่ทุกคนรักจ๊ะกับพี่แจ็ค แต่จ๊ะขอให้ทุกคนเนี่ยรักเราที่เราสองคนเป็นเราไม่อยากให้รักเพราะเราสองคนคบกัน นี่ มีความหมายนะครับผู้ชมครับการโพสต์แบบนี้ ของพี่จ๊ะ สื่ออะไรหรือไม่ ทำเอาแฟนคลับหลายคนก็ คาดเดากันไปต่างๆนานา นะครับพี่จ๊ะบอกเลยว่าต่อไปนี้ไม่ต้องมาถามนะว่าคนนี้ไปไหนไม่เห็นเลยไปหายหน้าไปไหนพี่แจ็คไปไหน เดี๋ยวมีอะไรจะบอกเองไม่ต้องถาม แล้วเธอจึงบอกแฟนคลับอีกครับว่า ขอบคุณทุกคนเนี่ยที่รักเธอกับพี่แจ็ค แต่อยากให้รัก เราทั้งสองคน ไม่อยากให้ไปรักเพราะว่า ทางพี่แจ็คแล้วก็จ๊ะเนี่ยคบหากัน นี่ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับนะครับก็เดี๋ยวต้องติดตามนะครับอาจจะเป็นช่วงที่ เพ้อหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพ้อหรือเปล่าไม่รู้ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมหรือไม่จากประเด็นนี้เพราะตอนนี้เป็นข่าวแล้วนะครับข่าวก็ออกไปว่าความสัมพันธ์ของจ๊ะนงผณีกับพี่แจ็คธนพลสั่นคลอนหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับหรือว่าจะเป็นการ แซะนะครับโมโหแฟนคลับไปเฉยเข้ามาคอมเมนต์เยอะนักรำคาญก็เลยโพสต์ไปเลย คนติดตามนะครับข่าววัฒนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ